สวัสดีค่ะ กินข้าวค่ะพี่น้องค่ะ ส้มตำปลาเผา ส้มตำแซ่บๆ ส้มตำแซ่บๆค่ะพี่น้องเบิงมื้อนี้มีหมู่กิน โอ้ยโอ้ยมื้ออย่ามันเหีย <laughs> ข้าตาสีอ่างพี่น้องเบิงพี่น้องเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บแม่ค่ะ กินนำกันค่ะพี่น้อง ส้มตำ ส้มตำไฮโซมื้อนี้ซื้อค่ะพี่น้องมันเลยไฮโซซุมื้อตำเองค่ะ แล้วก็ปลาเผาค่ะทุกคน หน้าตาน่ากินน่ากินค่ะพี่น้องพีแต่บ่มีผักแม่ค่ะพี่น้องบ่ได้ไปซื้อตลาด น่ากินไหมคะพี่น้อง ส้มตำปลาเผาแซ่บๆด้วยกันค่ะพี่น้อง มาค่ะ จวดจาดปาดบึ้มนำกันค่ะพี่น้องโอ้ยเป็นตาแซ่บให้ มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะกินข้าวนำบัวโอ้ถือเอาดอก <laughs> มันเป็นแต่มันอันตรายกับสุขภาพ <laughs> ค่ะมันขวมใจ มันกรอบดีเนาะ
เขาเจ้าฝานใส่ถังเลยไหม
มันจะกรอบเนาะ ไปเก็บผักอีเลิศข้างบ้านเนี่ยเป็นหยังมาบ่มีผักค่ะร้านตำบักหุ่งเพิ่นละว่าบ่มีผักให้เนาะ
มันเด้สามเส้น
ผักสามเส้นพี่น้อง สงสัยอัน สงสัยอัน ผักแพง
หน้าฝนผักแพง
หน้าหนาวต้องแพง ปลาซื้ออยู่ร้านเพิ่นบ่
บ่
เออซั่นพ่อ คันซื้อของเพิ่นเพิ่นสิได้ให้มาเป็นชุดเนาะ
มันบ่พอกัน ตั้งแต่เพิ่นก็ย่างบ่ทันลูกค้า
มื้อนี้วันหยุด วันหยุดขายดีค่ะพี่น้อง ปลาเขาเจ้าจนว่าเผาบ่ทัน อุบลรัตน์เผาปลาแซ่บเด้ค่ะพี่น้อง
แต่ไก่เพิ่นก็ย่างนำบ่ทัน
ขายดีค่ะเนาะ
ก็เลยแต่
คันเฮาเปิดแข่งเพิ่นเฮาสิบ่ได้ไล่เจ้ายังวัน
มันต้องหาต้องได้สูตรตำบักหุ่งดี
ตำคือเฮาแค่กินนี่แหล้ว
ๆแต่เฮาจำกินเฮาคือแซ่บอยู่ค่ะ
นั่นแหละ คันเฮาตำได้ส่ำเฮาตำกินเฮาจะได้ขายดีอยู่เด้
เขาเจ้าตำบักหุ่งเขาเจ้าบ่ให้ใส่เคียงบ่ให้ใส่บักหุ่งหลาย
บ่ซั่นบ่แซ่บติ ไปฝากมาเบิดรถเด้อ เขาบ่มาหรอกนะยาม ยามมื้อแลง รถวิบาก เขาเจ้ามาซ่อมรถวิบากอยู่เทิงภูเขาค่ะพี่น้อง มื้อเช้าเสียงเขาคลิปมันบ่อยู่ แซ่บเนาะ จั่งซี้เนี่ยมันตำบักหุ่ง
สูตรยายแหม่มก็แซ่บเด้อ
พี่น้องหมายความส่วนอันยายแหม่มกินกับข้าวร้อนๆแซ่บเนาะ สูตรของยายแหม่มเลาบ่ค่อยเน้นปลาแดกเดะยายแหม่มเลาสิเน้นน้ำปลา เพราะว่ามันนัว ป้าตำบักหุ่งป้าบ่ใส่น้ำปลามื้อนี้ ใส่แต่ปลาแดก มื้อนี้มีหมู่กินข้าวค่ะพี่น้อง ตำบักหุ่งมันต้องผักหลายหลายเนาะ คิดฮอดผักเชียงใหม่ให้เนาะเล็ก ผักเชียงใหม่หลายผักปลูกเอง
ผักอันใบหยิกๆหอมๆ
เนาะ แล้วก็ยอดอันบักถั่วพูเนาะ
ถั่วลันเตา
โอ้ถั่วลันเตาเนาะ ยอดถั่วลันเตากินเนื้อย่างแซ่บแซ่บเดะพี่น้อง ทางเหนือเขาเจ้าสิกิน ผักหลายหลายเนาะ ตรุษจีนพู้นแหล้วบัดนี้เราจั่งสิได้ไป ไปก็คิดนำผู้ขับรถเนาะ ฝนตกเนาะ ย้านฝนตกตอนขึ้นเขาแหม
มันมีฝนอยู่ติตรุษจีน
บ่หมายถึงเดือนที่เราว่าสิไปนี่ น้ำบ่แม่นตำบักหุ่ง คันเราไปเราเจอฝนอยู่เดะ พายุมันขึ้นพอดี พายุมันเข้าพอดี ปีเรามานอนรีสอร์ทอยู่อั่น
มาแกงขาอยู่นะ
เขา <laughs> อยู่เขา <laughs> อันนอนฟังเสียงน้ำไหลอันรินอยู่อันข้างอันเถียงนาน้อยนั่นแหมป้าก็คิดบู๊คันน้ำไหลหลากมานี่สิรู้เมียบ่คิด <laughs> แต่ว่าคันยามฝนตกน้ำอันไหลเลาะนั้นคือสิจอกจอกอยู่เดะเนาะ
ตรงข้ามเราน่ะมันจะงาม ที่เราเลี้ยวขึ้นไป
อือ
หม้องนั้นล่ะหม้อง สุดยอดเลย
คือสิได้แกว่งขาแท้เนาะหม้องหั้นเนาะ <laughs> ต้องไปกับอ้ายเต้ยคันสิอยากแกว่งขา
แกงขาส่วนมากมันอยู่ทางเลาะเลยพู้น
ไป อยู่อั่นภูทับเบิกหมู่อ้ายเต้ยไปก็ได้แกว่งอยู่ ไป บ่แม่นยามนี้ติเขาไปกินเนื้อย่างหมอกอันไหล
แม่นยามนี้ล่ะยามฝนมันจั่งมีหมอกงาม
ผ่านเขาแหม
หน้าหนาวก็มีอยู่แต่มันหั้งบ่เป็นอันบ่ค่อย
เพราะอากาศมันบ่ชื้นเนาะ
แม่นมันก็งามอยู่มันหั้งบ่เท่าหน้านี้
หน้าฝนอากาศชื้นเนาะ มันเลยมีหมอก ว่าสิได้คอนเทนต์แหน่ยายจิตเปลี่ยนใจ
อุตส่าห์ตั้งเค้ามาตั้ง2 เดือน
ใจน่ะอยากไปอยู่เดะแต่ว่าคันคิดเห็นการเดินทางก็มันก็อันตรายอีหลี ย้านไปถูกอันฝนยามขึ้นเขา
แต่
ยาม
ว่ามื้อเราไปมันบ่ตก
อันยามขึ้นหม้องชันชันเนี่ยมันมักอันไปพ้ออันฝนแหน่ อันรถบรรทุกแหน่จั่งซี้เนาะ มันได้เที่ยงเลยนี่เนาะ
เที่ยงแล้วเที่ยงครึ่ง
พัดลมพอตะ ปลาสดดีดีเนาะ นี่ ป้าอยากกินอันนั้นอีกให้เล็ก
หยัง
อูขี้ปลาอีกให้เนาะ
ต้องซื้อหลายๆโตนั่นสิได้หลาย อย่างน้อยต้องสามโต
เฮาบัดรุ่นเฮาซื้อเป็นเฮ็ดน้ำยาขนมเส้นนำเนาะ แล้วเฮาก็เอาขี้มันไปอู แซ่บไหมคะพี่น้องอูขี้ปลาแหม สูตรน้องเล็กนะแซ่บ อูขี้ปลา แซ่บค่ะพี่น้อง ผู้ใดเห็นก็ เป็นตาแซ่บแท้ <laughs> ข้าวเหนียวฮ้อนๆจ้ำ แซ่บแฮงค่ะพี่น้อง ต้องไปเอาตำบักหุ่งเพิ่นเห็นปลา
ซื้อตำบักหุ่งแล้วค่อยไปซื้อปลา
อืม
แม่นเห็นก็สิเป็นหยังเพราะว่าปลาเพิ่นบ่มีมันเบิด
อืมอืม
เขาเจ้าขายบ่ทัน ย่างบ่ทัน
นอกจากปลา
ไก่แต่ไก่ก็ย่างบ่ทัน
นอกจากปลาเพิ่นเอาลากอยู่เราบ่เอาเนาะ
แม่น
ร้านปลานี่ก็มีตำบักหุ่งขายอยู่บ่แม่นติแซ่บบ่บุ ตำบักหุ่ง
มันบ่เป็นตาให้ยังว่า
เดี๋ยวเบิ่งทรงเนาะ
เดี๋ยวเบิ่งผู้ตำแล้วเป็นตาบ่ แต่ถึงพริกถึงขิงแต่ก็บ่แน่เดะอาจสิแซ่บก็ได้
อืม สำหรับคลิปนี้ คุณบ่าลาพี่แล้วน้องค่ะพี่น้องค่ะ สุกหัวหอย
หยาบติ
งามแล้ว เดี๋ยวพี่น้อง จัดการหัวหอย <laughs> ส่งโรงงาน ลาพี่ลาน้องค่ะพี่น้องค่ะไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ